อยากกินโรตีอยากกินโรตี
เตรียมรถแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เอาเลย
แดกตีนกูปะล่ะไอซีโร่ ภาพแตกมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ครับแป๊บนึง ทนนิดนึงนะผมเดี๋ยวผมว่าใกล้ลงนะครับทนนิดนึงทนนิดนึงคนดูเดี๋ยวลองปรับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลง stream เสร็จปุ๊บผมขอแบบขอคนดูเข้ามาช่วยกันดูภาพนิดนึงอ่ะแป๊บเดียว โอ้ โอ้โห เสริงจัด อันนี้งานแก๊งเหรอ คาเมลอนไอ้คาเมลอนเป็นแดนเซอร์เหรอ ซ้อมเต้นเหรอ อะไรอ่ะชี้อะไรอ่ะ ชี้อะไร
ก็ งานแก๊งมันเครียดไงมันก็ต้องมีขายเครียดกันบ้างไง
อ๋อ
เข้าใจปะ
เฮ้ย เครียดเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ดูดิ
มันเครียดตรงไหนอะไม่เห็นเครียดเลยเห็นเต้นกันอะ พี่จะไปพักนะวันนี้พี่น่าจะไม่ได้มาละ มีธุระ
โอเค
แล้วเราทำอะไรต่ออะ งานร้านอีกรูปหนึ่ง
เดี๋ยวรอชิงบ้าน
ชิงบ้านเหรอ
ใช่ขอกำลังใจหน่อยดี
ขอให้ไม่ได้บ้านนะ
เอ้า
เอ้ยไม่ใช่ขอให้ได้บ้านนะไอ้อีกแล้ว อ๋อพยุงขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้
เปล่าจะซ้ำให้จมดิน
สู้ๆนะขอให้ได้บ้าน เจออะไรอ่ะ
โอเค อืม
เจอกับแก๊งไหนอ่ะ
โทษสักกันมั้ง
สู้ๆครับ ขอให้ได้บ้านเร็วๆ
คิ
เป็นกำลังใจให้
คิ
ทำไมมันปะไม่ได้อะ แป้งมันปะไม่ได้แล้วหรอ แป้งมันปะไม่ได้แล้วหรอ
น่าจะไม่ได้มั้ง
จบ เราปะแป้งกันหน่อย พี่จะไปแล้ว
จะลองจับแก้มหมอ
ไปแล้วอะไรนะ
จะลองจับแก้มหมอ
นี่ไงก็จับอยู่นี่จับอยู่เนี่ยจับอยู่ จับแก้มอยู่ เฮ้ย เราจับแก้มเหมือนกันหนอ นี่ไง นุ่มนิ่ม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 โอ้แก้มคนนุ่มเลยอ่ะ แก้มคนนุ่มเลยอ่ะดูดี แก้มคนนุ่มเลยอ่ะ อิแก้มพี่นุ่มปะอิ โอ้ย น่าจะนุ่มจัดจับไม่หยุดเลย พอแล้ว เจ็บ ขอได้บ้านนะครับเอากำลังใจไปเลยเต็มร้อย กระสุนโค้ง
อืม กำลังใจเยอะนะ
อืม ใครมาแอบมอง
ไม่รู้ ใครอ่ะ
ไปละเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ออร่าโคตรเป่ง สู้ๆนะ